สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดต อ่างบอนให้ดูนะคะ อันนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลย เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี้ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นผ้ายางดำนะคะ แล้วเราจะใช้สารตัวนี้นะคะ เป็นอิฐตัวนี้ แต่เป็นแบบทรงตรงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโค้ง อันนี้จะเป็นอิฐที่เราเหลือใช้จากการจัดสวนนะคะ ก็เหลือค่อนข้างเยอะเราก็เอามาทำแบบนี้นะคะทำทับขอบพยางนะคะ ทำให้เขามีสันสักหน่อยนึงเก็บน้ำอยู่นะคะ อ่างแบบนี้นะคะเหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลารดน้ำและไม่มีเขาเรียกอะไรถาดรองบอนเนาะเราก็ใช้เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเราไม่มีอิฐแบบนี้ก็ใช้เป็นอิฐที่ก่อบ้านนะคะเขาเรียกอิฐบล็อกปะ อิฐบล็อกก้อนละ 3-4 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นอิฐแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะราคาหน่อยเนาะ10 กว่าบาท
ไอ้ปาล์ม มาด้วย
นี่นะคะ มันก็จะมีสันนะคะ สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้เรายังทำไม่เรียบร้อยนะคะ ยังทับขอบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ค่ะแบบนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่ค่อยมีเวลารดน้ำเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะเราก็จะเก็บน้ำอยู่นะคะ นานๆฉีดทีก็ได้ เวลาเราฉีดน้ำไปนะคะ มันก็จะขังอยู่ใต้ พยาง มันก็จะขังอยู่ใต้กระถางนี้นะคะ เก็บความชุ่มชื้นให้กับบอนของเรานะคะ นี่ เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันเผื่อเพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้นะคะ
ไม่ถึงเลย
หรือใช้แบบอิฐบางๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องสูงมากเนาะ
โอ้
นี่เลยค่ะ
มาต่างอะไร แป้ง เหมือนเดิมหิว
วางกันปั๊มบิดนะปั๊มจะไปบิดเราตอนก็ปั๊ม
อันนี้เราก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยเนาะเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ
มันไม่กลับ
ค่ะ ประมาณนี้เลยยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ดูยังขยุกขยุยอยู่เลย
ก็ดู
นี่นะคะ
ทำอย่างเงี้ย
นี่
แล้วขาทิ้ง
อันนี้เรายังขนบอนมาวางไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ พักเหนื่อยก่อนเลย เอามาถ่ายให้เพื่อนๆชมกัน นี่นะคะ
อย่าให้ปั๊มบิดปั๊มอย่าไปบิดนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปขนบอนต่อค่ะ ก็นี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ